On the enemy.
อันตีนะ
โอเคโอเคอันตีเลย
เหลือคนเดียวป่ะ
น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
เอาเลยนะ
ปักนี่ไง
อีโอเค
เหี้ย
ตามนะ โอเค
เอาเลย
โอ้ยวง เฮียเอ้ย ลืมรีเลือด อยู่โอ้
เข้าเลือด
ผมหน้ามึงวาย
สไลสไลด์ลงไปดิ
เก็บตัวข้างนอกก่อน
มีคนวิ่งตามมามั้งพี่ต้นได้ยินเสียงเดินอยู่
มันโดด
ระวังแล้วกัน
ตกไปแล้ว
สละชีพไปข้างล่าง
<laughs> เหลือ
ไม่มีคน
ถอยมาถอยมาถอยมา
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
มันก็เหลืออีกคนนึงละโอ้ทองด้วยเหรอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะหลบแป๊บหลบแป๊บ
ไหนคนเดียว
พี่ต้นอย่านะ เดี๋ยวไก่ไปอ้อมมัน
เออเออเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ล้มแล้วเอ้า ใครอีกอ๋อมีอีก
ซ้าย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 
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วพี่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 ดึงแป๊บโอ้ยจบ
กดชิวอยู่ รวบโอเค
สวย
เขาบวกเสร็จแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยมันมีสโมกอยู่
ดาว เขากำลัง finish เลย
มันต้องมีอีกดิ อยู่ในท่อเหรอ อืม
มีอีก
อยู่ในนั้นอยู่ในนั้น
อยู่ใน สองคน
อันตีไก่
ตายหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งวิ่งไปแล้วพาไฟเดอร์
อ้าวเพื่อนทิ้ง โชคดีนะ
นี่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 
เดี๋ยว
เลือดตอนนี้ได้ป่าวะ Cannot dead
Thank you ที่ส่ง
น็อกคนหนึ่ง
ลบลบลบ โอ้เพื่อน เพื่อนบุกแล้วว่ะ
เพื่อนเราแม่งสุดจริงไป เฮ้ยซ้ายมาขวามาขวามาขวามา
ปักเข้า
ไอ้ตัวนี้ตัวเดียว ลากไปแล้วลากไปแล้ว โอเคกูเชงอาร์มอมาแล้วเพื่อน
เออเออ
เหลือหลังเหรอ ข้างในข้างใน
แชมเปี้ยน
เดี๋ยวดู แชมเปี้ยนอะ
เราเราลงมานะ อุ๊ยไอ้เหี้ยมันมาด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
ได้ได้
เราไม่มีปืนว่ะ
เรากำลังลงไป
ช่วยเราหน่อยเราเตะเพื่อนมันล้มไงมันเลยมา <laughs> ควาย ควายหืม
finish มาเลยเธอ เรารู้แล้วไอ้ตัวนี้มีฟิตมีโล่ทองชัวร์ แล้วก็ชุบเพื่อน ไม่ยอมกลางโล่ ฉันรู้นะ
เพื่อนมันเพื่อนมันโดน
ล้มไปหนึ่ง
มีอีกคนนึงอยู่บนหิน ชุบอยู่มีหลายๆด้วยระวัง
ล้มไปหนึ่ง ชุบอีกแล้วชุบอีกแล้ว
อยู่ในตึกเดียวกับพี่ต้นระวังนะ
หมดหนึ่งตี้
แม่งมีตีข้างๆตามมา
ตาย ต้องตาม
กดกดคิวแล้วไปไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตายตายตาย
Reloading.
โอเค
Bogey here. Got another bandit.
อยู่นู่นเนาะ
Subject down.
เพื่อนตายแล้ว
We are down one. What? Take a deep breath.
เอาไงเธอไปไหม
โอเคขึ้นเลย
ไม่สโมกผิดว่ะคนเดียว
แล้ว สองตัวสองตัว
เอาสองเหรอ
ตัวแน่
Located in your seat pocket. Just avoid bullets. You'll be fine.
สองเออว่ะ
ล้มไปหนึ่ง
Recharging shields. I still see it.
ตัวอยู่ไหนอยู่ตรงเธอเหรอ
ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงเราอยู่ตรงเรา
ยิงเกาะแดงมันแตกไปหนึ่ง
มีคนกอดทอง กระสุนไม่พอบอกได้นะเดี๋ยวเปิด
ก็แตกก็แตก
Shields are recharging.
มันมันมันวิ่งมันมันวิ่งมาตรงนี้ละ
เกือบล้ม
Getting shot at. Gas cloud deployed.
เกาะแดง
คนหนึ่งไปไหนวะ
Recharging shields.
อยู่กับมันอยู่ด้วยกัน
ด้วยกันด้วยกัน
Placing gas trap.
เธอระวัง
Maybe I
ฟิวเกาะแตกฟิวเกาะแตก
โดนโดนเข้าเข้าแต่ว่ายังไม่แตกนะ
แล้วว่าล่วง
โอเค
ล่วงคู่ ฟิว
กอทอง